เอ่อ สวัสดีค่ะ อาจารย์กลอยนะคะ เป็นวิทยากรส่งเสริมอาชีพนะคะ จากสำนักพัฒนาสังคมค่ะ เอ่อแล้วก็ปัจจุบันนะคะ สอนอยู่ที่ศูนย์ฝึกอาชีพมีนบุรีนะคะ เอ่อจะสอนเกี่ยวกับวิชาจักสานผักตบชวานะคะ ค่ะ พานักเรียนนะคะที่เรียนวิชาจักสานผักตบชวานะคะ ได้มีโอกาสมา present งานของตัวเองนะคะ ได้ฝึกการเป็นแม่ค้านะคะ แล้วก็สำรวจตลาดด้วยค่ะว่า ตลาดมีความต้องการผลิตภัณฑ์ผักตบชวาในลักษณะไหนนะคะ ซึ่งเราเองเราก็คงจะพัฒนารูปแบบแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่อไปค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ผักตบชวานะคะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะ ในเอ่อ add ไลน์นะคะเอ่อ Green Herb at มีนบุรีนะคะ แล้วก็สามารถติดต่อได้โดยตรงกับอาจารย์กลอยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า ศูนย์ หก ห้า ค่ะ
สองสามดึงกลับเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เป็นกลุ่มปอปาตาล้วนนะคะ ตาล้วนนี่คือชื่อคน คนทำนะคะ ถามว่าปลานี้มาจากไหนก็อยากจะให้รู้นะคะว่าเป็นปลาที่กลุ่มเกษตรกรชาวหนองจอกเราเลี้ยง แล้วก็ตาล้วนเนี่ยก็ตะเวนไปช่วยเหลือเขาไปช่วยซื้อซื้อมาแล้วก็มาทำปลาแดดเดียวค่ะ แล้วก็อยากให้มาชิมนะคะ วันนี้เนี่ย ก็ได้ทอดมาให้ด้วย มีปลาดุกแดดเดียวนะคะ ปลาช่อนแดดเดียว แล้วก็มีปลาสลิดแดดเดียวด้วยนะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ อย่างปลาช่อนนะคะ หนึ่งกิโล สองร้อยสี่สิบบาท ปลาสลิดหนึ่งกิโลสองร้อยสี่สิบบาทนะคะ ตัวเป้งๆ แล้วก็ส่วนปลาดุกนี่หนึ่งกิโลหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ซึ่งมันถูกมากเลย เพราะมันตากแล้วแห้งแล้วนะคะ อยากให้ลองชิมดู มีเบอร์ติดต่อด้วยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า หก หก หนึ่ง แปด สี่ แปด แปด เป็นเบอร์ของตาล้วนเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่าลองชิมเลยบ้าง เป็นไงมั่ง รสชาติกลมกล่อมครับ อ่าเชิญนะคะ โอเคครับ อ่า อาจารย์ลองอาจารย์จรีลองเลย
อันนี้ปลาดุกแดดเดียวนะคะ
อาจารย์ชิม
อร่อยมากค่ะ
อ่าอ่าบางลอง
อันนี้ปลาช่อนแดดเดียวนะครับ อร่อยครับ
ครับครับขอบพระคุณมากครับ ครับ หนึ่งสองสามดึงกลับเข้าตัวเลย ห้าสี่สาม
สวัสดีค่ะ ศาสตราจารย์ดรอัญชลีมีมุกนะคะ วันนี้เรามาสนับสนุนบ้านสวนวิไลวรรณ เนื่องจากว่าบ้านสวนวิไลวรรณเนี่ยได้มีจัดกิจกรรมร่วมกับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ในส่วนของอาจารย์อัญชลีวันนี้เนี่ยก็อยากจะเรียนให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ทราบนะคะว่าเราถามว่ากองหนุนหนุนอย่างไร เรารวมกลุ่ม Life Experts Group ก็คือผู้เชี่ยวชาญชีวิตหรือสวที่เราเรียกกันนะคะ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มาร่วมกันคิดร่วมกันทำจาก ผลิตภัณฑ์หรือต้นพืชสมุนไพรที่มันมีอยู่ในทุกสวนค่ะ ใบเตยตะไคร้ขิงข่า แล้วก็มาคิดออกมาเป็นชาในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชาตะไคร้ใบเตย ชามะกรูดใบเตย ชาข่าขิงใบเตยนะคะ เรามีทั้งหมด ห้า รูปแบบ นอกจากนั้นยังไม่พอ เราก็คิดต่อกันอีกค่ะ เราทำแป้งกล้วย แป้งกล้วยดิบนะคะ ที่หลายๆที่จะบอกว่าผงกล้วยดิบ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แก้แผลในกระเพาะอาหารแต่เรานำมาทำขนมเบเกอรี่ค่ะ เราทำเบเกอรี่นะคะ มีขนมที่นำมา เห็นไหมคะ ทำจากแป้งกล้วยค่ะ ขนมจากแป้งกล้วยนะคะ สายคลีน หรือสายสุขภาพสายคีโต ก็แนะนำนะคะ ให้ใช้แป้งกล้วยในการผลิต นอกจากทำในเรื่องของผลิตภัณฑ์ให้มันสอดรับและเชื่อมโยงกับงานของชุมชน วิสาหกิจชุมชน อาจารย์ก็ยังเสริมในเรื่องของวิชาการ เนื่องจากว่าอาจารย์ชลีเนี่ยเป็นผู้ทรงคุณวุฒิประจำกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ มาจริงๆแล้วเนี่ยถึงปีนี้ก็สิบเก้าปีเท่าอายุกระทรวง ในกระทรวงพัฒนาสังคมเรามีกองทุนอยู่หลายกองทุนตั้งแต่ทุกกลุ่มเป้าหมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเด็กคนพิการคนสูงอายุคนด้อยโอกาสทั้งหลายทั้งปวง และก็กองทุนสวัสดิการสังคม นะคะ แล้วก็ยังกองทุนสตรีกองทุนส่งเสริมเกี่ยวกับกิจการทางด้านสตรีนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ได้มีหนังสือคู่มือมาสนับสนุนให้กับบ้านสวนวิไลวรรณด้วย เราก็จะมาเหมือนกับเป็นทีมให้คำปรึกษานะคะ กรณีที่ชุมชนเนี่ยเข้าไม่ถึงกองทุนจะทำอย่างไร นะคะ จะมีโอกาสเข้าถึงอย่างไรเนี่ยอาจารย์ศรีก็ยินดีที่จะ ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้ความรู้นะคะ เราก็ยินดีที่จะ ช่วยเหลือชุมชนต่อไปนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณในวันนี้นะคะ ที่ทางสื่อของหนองจอกเนี่ยได้ยังอุตส่าห์เห็นความสำคัญแล้วก็ลงมาทำข่าวค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ